สวัสดีครับพบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลสาวเวียดนามในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกซึ่งแน่นอนนะครับว่าการมาครั้งนี้เวียดนามมาแค่ สิบสาม คนเนื่องจากว่า Bich Tuyen ถอนตัวเขาก็แม้จะบอกว่าไม่ทันตั้งตัวก็ไม่ใช่เพราะว่าเขาเรียกเหงียนที่จะมีมาแล้วแต่ว่าเหงียนที่จะมีเนี่ยก็ดันเจ็บไปซะอีกแล้วก็ต้องกลับสโมสรนะครับไปรักษาอาการบาดเจ็บหรืออะไรประมาณนี้ทำให้เขาเนี่ยเหลือแค่ สิบสาม คนเพราะว่า Bich Tuyen ก็ถอนตัวก็อย่างที่บอกนะครับว่าจะบอกว่าเป็นเรื่องกระทันหันก็ไม่ใช่เพราะว่าเขามีการเตรียมตัวแล้วเพียงแต่ว่านักกีฬาที่จะมาแทน Bich Tuyen เนี่ยเจ็บ แน่นอนนะครับว่า Bich Tuyen เนี่ยเอาจริงเลยเริ่มเล่นให้กับทีมชาติเวียดนามแบบจริงจังตอนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ไต่อันดับโลกมาเรื่อยๆจนกระทั่งแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยมีการพูดกันว่า คะแนนอันดับโลกของของทางเวียดนามเนี่ยควรจะโดนลิฟเรื่องของเรื่องคือเขาหนีการตรวจสอบนี่แหละครับก็ต้องดูว่าจะมีอะไรตามมาณจากนี้สำหรับทางของสำหรับทางของ เอฟ ไอ วี บี นะครับว่าจะลงโทษหรือว่าอะไรหรือไม่หลายคนบอกว่า เวียดนามเนี่ยไปเบียดบังเกาหลีใต้ทำให้เกาหลีใต้อดไปชิงแชมป์โลกอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าตอนปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเวียดนามไม่มี Bich Tuyen มีแค่เจินที่ทันทุยดังนั้นเขาเข้ารอบก็คือเข้ามาได้ถึงอันดับสี่ณตอนนั้นเลยก็คือเขายังไม่ได้ไปชิงแชมป์โลกแล้วอันดับโลกหลังจาก จบวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ก็คือถัดไปอีกปีหนึ่งหลังจากเขาแข่ง Challenger Cup เสร็จเนี่ยอันดับโลกก็ไม่ถึงเช่นกันดังนั้นอาจจะบอกว่าเกาหลีใต้โดนกระทำหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่เพราะว่าเกาหลีใต้ไปแพ้เวียดนามในรอบแรกนะครับทำให้ตกไปเป็นที่สองของกลุ่มแล้วก็มาไขว้มาก็ไม่ไม่สามารถทำสำเร็จส่วนทางการแข่งขันณตอนนั้นน่ะเกาหลีใต้จบที่อันดับหกคาซัคสถานจบอันดับห้าซึ่งแน่นอนนะครับว่า คาซัคสถานเนี่ยก็อ่าก็คือนั่นแหละมาได้ก็ถือถือว่าทำได้ดีเช่นกันแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติมีการลงโทษสมมติเล่นๆนะครับ ลงโทษ เวียดนามหรืออะไรต่างๆก็คงไม่ได้นับผลของการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่าอะไรแต่อย่างใดเพราะว่าณตอนนั้นเลยเนี่ยทางนักกีฬาของเวียดนามยังไม่มี Bich Tuyen เว้นแต่ว่าถ้าจะมีการลงโทษเนี่ยก็คงจะปรับแล้วก็คาซัคสถานอาจจะได้ไปแต่ที่หลายคนบอกว่าเกาหลีใต้โดนเบียดบังนะตอนนั้นไม่มี Bich Tuyen นะครับเขาใช้ทีมใช้ความสามารถล้วนๆซึ่งถามว่าความสามารถของนักกีฬาเขาดีขึ้นไหมก็ดีแต่ทีมที่น่าสงสารจริงๆเลยก็คือทางคาซัคสถานนี่แหละที่โดนแบบเต็มๆทั้งรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นเล็กเพราะว่าคะแนนอันดับโลกของคาซัคสถานขาดไปนิดเดียวเองอ่าถ้านับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ สามสิบเอ็ด สิงหาสองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาขาดไปนิดเดียวแล้วเขาถึงกับออกมาแถลงการเลยว่าเจอมนุษย์กลายพันธุ์อะไรต่างๆนานาถามว่าคาซัคสถานได้ไปร้องเรียนไหมก็ไม่ใช่เพราะว่าตอนนั้น เอ วี ซี ออกหน้าไปแล้วคือแน่นอน อ่า เอ วี ซี เนี่ยก็จัดการแข่งขันก็คือวอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี Challenge ครับอ่าแล้วก็ต่อด้วย เอฟ ไอ วี บี Challenger แต่ว่าช่วงที่มีการส่งเรื่องไปที่ เอฟ ไอ วี บี เนี่ยก็คือทาง เอ วี ซี Challenge ครับนั่นเอง คือณตอนนั้นเนี่ยคะแนนคาซัคสถานเนี่ยกำลังมีลุ้นได้ลุ้นมากๆเลย ซึ่งเวียดนามเนี่ยถามว่าได้ลุ้นไหมก็ยังไม่ทันนะครับ ต่อให้ชนะแล้วก็เข้าชนะถึงถึงชนะชิงชนะเลิศเนี่ย ก็คือตัดคะแนนคาซัคสถานไปเยอะ แต่คะแนนก็ยังต่ำกว่าคาซัคสถานก็ยังไม่ยังไปไม่ได้ดีแล้ว แต่ว่าคาซัคคาซัคสถานเนี่ยกำลังดันอันดับโลกเพื่อที่จะแซงยุโรปแซงทีมกรีซอะไรต่างๆนานาปรากฏว่าคะแนนขาดแค่นิดเดียวประมาณ สองถึงสาม แต้มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านึกถึงผลไปกับจากแพ้จากแพ้เวียดนามทั้งสองครั้งเปลี่ยนเป็นชนะเนี่ยเขาจะได้บวกไปอีกเยอะและทำให้คะแนนอันดับโลกของทางคาซัคสถานเนี่ยจะถึงเกณฑ์เป็นทีมอ่าเป็นทีมถ้านับทีมอันดับสุดท้ายที่จะได้ไปชิงแชมป์โลกเนี่ยคือกรีซนะครับคาซัคสถานจะแซงกรีซทันทีขณะเดียวกันเนี่ยเวียดนามเนี่ยจะไม่ได้ไปเพราะว่าจบที่อันดับสี่ชิงแชมป์เอเชียแต่เรื่องของเรื่องก็คือพอไทยเป็นเจ้าภาพปุ๊บเวียดนามนี่หวานเจี๊ยบเลยนะครับก็เลยได้อันดับเลื่อนขึ้นมา อยู่ในโควต้าของเอเชียซึ่งจริงๆเขาจะเอาอันดับหนึ่งถึงอันดับสามแต่ว่าพอไทยซึ่งได้แชมป์เนี่ยสละสิทธิ์ไปเป็นโควต้าเจ้าภาพเวียดนามก็เลยได้ไปด้วยก็เป็นประการฉะนี้พูดง่ายๆว่าถ้าไทยไม่เป็นโคไม่เป็นเจ้าภาพเนี่ยไทยก็ได้ไปอยู่แล้วล่ะเวียดนามจะหลุดทันทีนะครับซึ่งสิ่งที่คาซัคสถานต้องเจอเนี่ยเจอเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าสงสารเขาก็มีการแถลงการแล้ว เอ วี ซี เนี่ยก็เห็นความผิดปกติแล้วล่ะก็ไปถาม ไอ โอ ซี อ่าไปถาม เอฟ ไอ วี บี เอฟ ไอ วี ก็ไปถาม ไอ โอ ซี นะครับก็คือ เอฟ ไอ วี เนี่ยก็อ้างว่า ไอ โอ ซี เขาให้ดูตามใบเกิดเรื่องมันก็เลยจบด้วยประการฉะนี้แต่พอมา ยู ยี่สิบเอ็ด หญิงชิงแชมป์โลกนี่เซอร์เบียฟ้องปุ๊บทำงานทันทีนะครับก็คือเรื่องของเรื่องเขาก็คงจะจับก็คือจะสังเกตมามาได้สักพักหนึ่งตั้งแต่ที่มีเรื่องร้องเรียนแล้วพอประเด็นมันเริ่มใหญ่โตก็เลยต้องจัดการ คือจริงๆนักกีฬาคาซัคสถานในปี สองพันยี่สิบสี่ ถือว่าดีนะครับส่วน สองพันยี่สิบห้า เนี่ยผมดูแล้วเขาส่งมาไม่เต็มทีมเท่าไหร่แล้วก็เล่นกันดูแปลกๆด้วยนะครับก็เล่นกันเปรี้ยๆก็อาจจะส่งมาให้ครบๆแล้วก็ได้คะแนนบวกบ้างลบบ้างแต่ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นปีที่คาซัคสถานถือว่าทีมทำได้ดีแต่สุดท้ายก็ยังสู้เวียดนามที่มี Bich Tuyen ไม่ได้ก็แพ้ไปจริงๆในนัดนี้ในในช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่เจินที่ทันทุยไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับถ้าสมบูรณ์เนี่ยยิ่งน่ากลัวกว่านี้แต่ว่าพอมี Bich Tuyen ก็จบนะครับเพราะว่าเธอตบอยู่คนเดียวเลยสมมุติว่าถ้ามีเจินที่ทานทุยคนเดียวเจอคาซัคสถานผมว่าโดนคาซัคสถานเก็บแน่ๆเนี่ยครับซาน่าอนาคูโรว่า คือคาซัคสถานเนี่ยเขาถึงออกมาบ่นเพราะว่าเขาก็พยายามเตรียมตัวมาหลังจากสถานการณ์โควิดแต่ละทีมเนี่ยก็ค่อนข้างเงียบๆทีมสำหรับเรื่องทีมชาตินะครับคาซัคสถานนี่วูบไปเลยตั้งแต่เรื่องของการคัดโอลิมปิกเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งจริงๆทีมเขาถ้าเกิดซ้อมกันดีๆต่อเนื่องนี่ก็คือเขาเคยไปโอลิมปิกอยู่แล้ว เนี่ยครับเจอ Bich Tuyen ตบวูบวาบกันเลย ดูลีลา Bich Tuyen นะครับ เรามาดูคะแนนของคาซัคสถานณตอนนั้นนะครับว่าเท่าไหร่ก่อนอื่นดูกรีซ ซึ่งเข้ามาด้วยอันดับโลกที่ดีที่สุดอันดับที่สิบห้าเป็นทีมสุดท้ายนะครับ แต่หลังจากนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรกันเยอะ หากมาดูกรีซนัดสุดท้ายที่เล่นปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหา สองพันยี่สิบสี่ นะครับชนะจาก หนึ่งร้อยสิบสี่ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ นี่คือคะแนนของกรีซนะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ส่วนเวียดนามนัดสุดท้ายที่เล่นปี สองพันยี่สิบสี่ พอถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาอันนี้ก็คือละแข่งวันสุดท้าย เจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับชนะเบลเยียมทำให้ได้เป็น หนึ่งร้อยสิบสองจุดเจ็ดสาม เห็นได้ชัดนะว่าไม่ทัน ด้านคาซัคสถานซึ่งปีนี้ต้องบอกว่า ฟอร์มทีมไม่ค่อยดีแล้วก็อนาคูโรวาเจ็บด้วยนะครับในช่วงท้ายๆก็เลยมีแพ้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 คะแนนหายไปเยอะนะครับจากตอนแรกบวกมาจนได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วแต่ว่าเอาแค่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมี หนึ่งร้อยสิบห้า ได้ลุ้นนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้าเจ็ด ขณะที่ทางกรีซมี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ก็ลองคิดดูว่านัดนี้เนี่ยถ้าไม่โดนลบคะแนนเนี่ยลองบวกไปนะครับบวกไปคืนไปสองก็ร้อย ร้อยสิบแปดแล้วแล้วถ้าเกิดว่าชนะเวียดนามก็บวกไปอีกอ่ะผมให้ เนี่ยนัดแรกที่แพ้เวียดนามก็คือรอบแรกนะครับลบสองลบสองรวมเป็นลบสี่กว่าๆซึ่งเนี่ยมันจะมีประมาณสองร้อยเลยแล้วก็ถ้า นับผลไปกลับเปลี่ยนเป็นชนะเวียดนามด้วยบวกอีกสักสามก็อย่างน้อยควรจะมีสองร้อยสาม น่าจะมีสองร้อยสามเอ้ยขออภัยครับน่าจะมีหนึ่งร้อยยี่สิบสามซึ่งคะแนนถ้าประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสามเนี่ยก็คือได้ไปในฐานะอันดับโลกที่ดีที่สุดอันดับสิบห้าอันดับสุดท้ายนะครับหรืออาจจะอาจจะเป็นรองบ๊วยหรืออะไรก็ได้เห็นได้ชัดนะครับว่าคาซัคสถานโดนรังแกอย่างแรงแล้วยิ่งใน ยู ยี่สิบ หญิงชิงแชมป์เอเชียก็โดนดังที่หองตบอีกนะครับโอ้โหก็น่าสงสารเลย ใน ยู ยี่สิบ หญิงชิงแชมป์เอเชียเนี่ยคาซัคสถานจบอันดับเจ็ดก็จริงสมมุติว่า เวียดนามไม่มีดังที่หองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคาซัคสถานจะจบอันดับหกหรือไต้หวันจะจบอันดับห้านะครับเพราะว่าสายล่างเนี่ยก็คือสายที่เป็นการจัดอันดับนี่จะเปลี่ยนไปทันที หากมาดูในรอบแรกเนี่ยสมมุตินะครับว่าถ้า เวียดนามไม่มีดังที่หองเนี่ยน่าจะแพ้ได้แล้วสกอร์เนี่ยในแต่ละเซต คือในเซตหลังๆเนี่ยตบแหลกเหมือนกันสำหรับทางเวียดนามก็เป็นดังที่หองที่ทำแต้มได้เยอะมากแต่ถ้าคาซัคสถานจบที่อันดับสามไปจัดอันดับเนี่ยนั่นหมายความว่าคาซัคสถาน จะมีโอกาสไปเจออินเดีย แล้วเวียดนามเนี่ยถ้าจบเป็นอันดับสี่จะไปเจอไต้หวัน อ่าซึ่งแน่นอนนะครับว่าเวียดนามอาจจะชนะไต้หวันได้เพราะเขานี่ก็ชนะได้แล้วคาซัคสถานเข้ามา อ่าแล้วก็ เวียดนามชนะ ก็เวียดนามอาจจะชนะคาซัคสถานแต่อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าไม่มีดังที่หองเนี่ยมีโอกาสสูงเหมือนกันที่ทางคาซัคสถานเนี่ยอาจจะได้ลุ้นอันดับห้าหรือเอาจริงๆตามนี้คาซัคสถานก็แพ้ไต้หวันนะครับก็อาจจะมาแพ้ไต้หวันอีกรอบหนึ่งก็ได้ ถ้าสมมุติว่าก็หมายความว่าถ้าดูตามนี้ก็คือคาซัคสถานแพ้ไต้หวัน แต่ถ้าเกิดว่ามาอยู่สายนี้ก็จะมาเจอไต้หวัน ถ้าเกิดว่าเวียดนามไม่ผ่านไต้หวันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเหมือนกับว่าในรอบในรอบจัดอันดับเนี่ยเหมือนคาซัคสถานก็ ก็คงเล่นเต็มที่นะครับ แต่ว่าแพ้แต่มันก็มีโอกาสชนะอยู่ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าคาซัคสถานก็มีโอกาส ต้องบอกนะว่ามีโอกาสนะครับ แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะเป็นไต้หวันได้เช่นกัน แต่จริงๆแล้วไม่น่าจะมีเวียดนามแน่ๆ เรียกว่าโดนทั้งชุดเล็กแล้วก็ชุดใหญ่สำหรับทางคาซัคสถานนะครับ แต่ว่าที่น่าเห็นใจสุดก็คือทางชุดใหญ่ที่กำลังลุ้นจัดอาใจจากอันดับโลก คือแน่นอนว่า ในในยูยิปในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียตอน สองพันยี่สิบสาม เนี่ยคาซัคสถานหมดสิทธิ์ลุ้นอยู่แล้ว เพราะว่าเวียดนามเข้าไปโดยชุดที่ไม่มี Bich Tuyen เขาก็ได้อันดับสี่จบอันดับสี่ด้วยความภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็ได้เลื่อนอันดับมาเพราะว่าไทยเป็นเจ้าภาพ แต่ว่าเวียดนามถ้าถ้าเกิดว่า คาซัคสถานเนี่ยจะได้ไปก็คือตอนนั้นถ้าไม่มีเวียดนามมาตัดคะแนนเพราะว่า Bich Tuyen นะครับคาซัคสถานได้ไปจากอันดับโลกที่ดีที่สุดแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าไทยถ้าเกิดว่าไทยไม่ได้เป็นเจ้าภาพนะเวียดนามก็จะหลุดไปเลย แล้วก็ อีกในทางกลับกันคาซัคสถานก็น่าจะมีโอกาสเข้าด้วยนะครับ ก็น่าเสียดาย ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังให้มีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ